คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับและเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้นำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดตามช่องนี้นะครับทาง YouTube เท่านั้นนะครับ เข้าไป YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า เลขเด็ดคนพารวยนะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับให้เป็นกระดิ่งสีดำนะครับ กระดิ่งสั่นนะครับท่านก็จะได้ รับชมคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดลงให้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องเลขเด็ด คนพารวยครับ คลิปนี้นะครับต้อง ขออภัยท่านผู้ชมเป็นอย่างสูงนะครับ ขอนะครับวาระด่วนที่สุด นะครับ เนื่องจากว่าผมได้ลงหลักสิบไปแล้วนะครับหลักสิบผมได้ ผม จะไม่เอาเลข ครบ10หน่วยบนมาจับ นะครับ ผมกลัวว่าเลขครบ10หน่วยบนเนี่ย มันจะมาไม่ครบ นะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับ ผม ยังคงจะยืนยันใช้หลัก10เดิมนะครับก็คือ589นะครับ ตัวที่มันเด่น589นะครับคือตัวนี้ตัวที่ได้นี้ผมยืนยันจะใช้ตัวนี้นะครับ ตามที่ผมไล่ให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับหลักสิบ อยู่ใน EP ที่192นะครับท่านผู้ชม ครับผมยืนยันจะใช้ตัวนี้นะครับยืนยันจะใช้ตัวนี้ เป็นหลักสิบ บน ส่วนหลักหน่วย ผม จะไม่เอาเลขครบ10หน่วยบนมาชนเพราะว่าผมกลัวว่าหลัก10หน่วยบนมันจะมาไม่ครบ ครับผมก็เลยนะครับ ขอเอาหลักหน่วยเนี่ย นะครับมาเคลียร์ใหม่ คลิปนี้จะมาเคลียร์หลักหน่วยให้ใหม่นะครับท่านผู้ชมคลิปนี้คลิป หลักหน่วยที่มาเคลียร์ให้ใหม่นะครับ หลักหน่วยบนนะ ถ้าผมไล่ ลองไล่ดูดีๆนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคิดว่า มันจะเหลืออะไรนะครับ เพราะว่าผมมาสังเกตดูแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ เพราะเหตุใด มาไล่ดูกันอีกรอบก็ได้ 0 1 3 4 5 6 7 8 9 0 1 3 4 6 7 8 9 1 4 6 7 8 9 1 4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  7 8 1 4 7 8 1 4 8 1 4 8 4 8 4 4 4 สูตรนี้ไม่มี4สูตรที่15ก็คือมันหายไปเฉยๆนะครับแล้วก็สูตรที่17มี4สูตรที่18นี่ก็มี4มันต้องมีสูตรผิดนะครับท่านผู้ชมมันต้องมีสูตรผิด เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะเอาอย่างนี้นะครับผมจะเอาอย่างนี้ ตามที่ผมมาไล่ดูนะครับมาไล่ดูเลขเด่นนะ ทั้งหมดมี17สูตรนะครับท่านผู้ชม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17นะครับหลักหน่วยใช้17สูตรนะครับ แล้วทีนี้ หลักหน่วย17สูตรเนี่ย มันมีเลขไหนที่เด่น เลข1มี16สูตร เลข4มี16สูตร ผมจะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เลข8มี16สูตร เลข9มี16สูตร หมายถึง1 4 8 9นี่1 4 8 9นี่4ตัวนี้ ก็คือสูตรที่ มีสูตรผิด1สูตร นะครับมีสูตรผิด1สูตร 2 3 5 7นี่ผมจะไม่ใช้นะครับท่านผู้ชม2 3 5 7ผมจะไม่ใช้ผมจะเอาสูตรนี้เลยนะครับ ผมจะขอใช้สูตรนี้เลยใช้ชุดนี้เลยนะครับชุดที่ ผิด1สูตร นะครับ ผมคิดว่า มีสูตรผิดอยู่1สูตร นะครับท่านผู้ชม17สูตรมีสูตรผิดอยู่1สูตร เพราะฉะนั้น ผมจะดึงเอา1489นะครับ1489เนี่ย มาใช้นะครับ1489ตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็นหน่วยบน นะครับ ท่านผู้ชมพอจะเข้าใจนะครับ ฉะนั้นนะครับ10บนก็คือ10บนได้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมผมเอาตัวนี้นะครับ10บนเอาตัวเดิม ไม่ใช่ตัวเดิม เพราะว่าผมเอาครบ10หน่วยบนน่ะ มาชน มันก็เลยเหลือ158นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เอา ครบ10หน่วยบน ครบ10หน่วยบน ผมไม่ได้เขียนไว้ อยู่ตรงไหน ถือว่าไม่ใช้กันแล้วกันอ๋อนี่ไงเนี่ย ครบ10หน่วยเนี่ยครบ10หน่วย0 1 3 5 8เนี่ยผมจะไม่ใช้นะครับตัวเนี้ยผมกลัวมันจะผิด ขอไม่ใช้นะครับ มาเอาตัวนี้เลยหลัก10บน มาเริ่ม กันใหม่นะครับ5 8 9นะครับ หลัก10บน5 8 9นะครับ หน่วยบน1489นะครับ จับคู่กันเลยครับท่านผู้ชม จับคู่กันเลยนะ51 54 58 59 81 84 88 89 91 94 98 99นะครับ แล้วทีนี้ จะทำยังไง จะทำยังไงจะทำยังไงเอาแต้มครับเอาแต้ม แต้ม2ตัวบน นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ไม่ใช้แล้วนะครับไม่ใช้แล้วนะครับ เอาแก้ไขเป็น1489นะครับ1489นะครับ เค ทีนี้แต้ม2ตัวบนมีอะไร3 7 8มา3แต้ม3มี กระแดงนะปากกาแดงนะเอาปากกาแดง แต้ม3มี แต้ม3แต้ม7แต้ม7มี2แต้ม3มี2ชุดแต้ม7มี2ชุด3 7 8 4 6 9 2 6 7 0 3 7 8มี99อีกตัวหนึ่ง8 1 2 3 4 5มี5ชุดนะครับท่านผู้ชมมี5ชุด คัดออกมานะครับ คัดออกมาเหลือ58 89 94 98 99เหลือเท่านี้ ทีนี้ จะเอาเลขเด่นมาตัด เลขเด่นเนี่ย เด่น10หน่วย บอกไปแล้วนะผมบอกไปแล้วนะครับว่าได้มายังไงนะครับ บอกไปแล้วในคลิปหลักหน่วยงวดที่แล้วนะครับ369258 369258 58 9999ตัดไม่ได้ 789012 789012ตัดไม่ได้2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7ตัวนี้ถูกตัด ตัวนี้ถูกตัด ตัวนี้ถูกตัด ก็จะเหลือ1 2เหลืออยู่2ชุดครับท่านผู้ชม2ชุด2ชุดที่ว่านั้นก็คือ58กับ94นะครับท่านผู้ชม58กับ94นะครับ94กับ58ไม่รู้ตัวไหนจะมานะครับ ว่าไปตามแต้ม68024ก็ตัดไม่ได้นะครับ ตัดไม่ลงนะครับตัดไม่ลง1248ก็ตัดไม่ลงนะครับ57904ตัดไม่ลงนะครับ8012หวาดเสียวเหลือเกินนะครับไม่ตัดดีกว่า5678 5678ก็ไม่กล้าครับ6789 6789 57904 57904ตัดไม่ลงนะครับท่านผู้ชม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็จะเล็งไปที่2ชุดนี้ เท่านั้น เล็งไปที่2ชุดนี้เท่านั้น3 6คลิปหน้านะครับ จะ มาทำหลักร้อยนะครับ สรุปว่าผมได้2ชุดนะครับ ตอนนี้ผมได้10หน่วยบน2ชุด จับคู่ เรียบร้อย สำหรับคลิปหน้าผมจะลงหลักร้อยนะครับลงหลักร้อย คลิปหน้าจะลงหลักร้อย คลิปหน้าจะลงหลักร้อยเพื่อที่จะนำ มาจับ3ตัว นะครับท่านผู้ชม ก็ หลักหน่วยก็ขอแก้ไข ขอฝากเอาไว้2ตัวบน ไว้ก่อนเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่หลักร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ